ต่อจากนี้พรมน้ำมนต์ให้แล้วก็หยิบไปหลวงพ่อเป้ให้ไปคนละหนึ่งชุด จะไป เวียดนามไปลาวไปเขมรไป ญี่ปุ่นก็เลือกเอา แล้ววันชาติหน้าแล้วก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนสิ อย่าเพิ่งด่วนสิวันเลิกมันยังไม่ได้ นี่เพิ่ง4 ทุ่ม ตรงเวลาเป๊ะเลย การนะตรงเวลาไหม5 ทุ่มเป๊ะเลยใช่ไหม5 ทุ่มมาเดี๋ยวพรมน้ำมนต์อรหังสัมมาอีกครั้งหนึ่ง อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโน ภะสังโฆ สัง เตรียมผ้าน้ำปกเนาะน้องตาไป ให้ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมา พ่อเป้หยิบนี่ไป หยิบนี่ไปยืนตรงนั้น เอาเก้าอี้ตรงนั้นออกก่อน เดินเข้ามาทางนี้นะเดินเป็นช่องใหม่ ไอ้เด็กน้อยพวกเราไม่เก็บนะ เอาเลยมาสเรเฮตโตนังอิติสาสเรโตเดี๋ยวจะเดินกลับยังไงพ่อเป้ขยับมานิดหน่อยไอ้เจ้าพ่อเป้ไปโน่นดีกว่ายืนตรงนั้นแหละโอเค อ่ะโยมขยับ เดี๋ยวให้ตัวเล็กก่อนนะให้ตัวเล็กก่อนจะกลับบ้าน ไปตัวเล็กก่อนสเร ตเรตนังสาโตอิติสาโตขอให้ได้กลับ ได้กลับบ้านแต่รู้สึกกับข้าวยังมีเหลืออยู่นะ โยมเข้ามา เต็มที่เลยอ่ะ
นะ ช่อง 5ช่อง7ช่อง9 อยู่ทุกช่อง
ฮะ ตอบอะไร เลื่อนยศได้
วานเขาออกไปแล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อน
ครับผม
เดี๋ยวก่อนสิ ตอบได้
อยู่กรมประชาสัมพันธ์มันจะออกได้หมด
เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าไปที่ย้อนเอามาตั้งแต่เมื่อวานเลยโชคดี โชคดีร่ำรวยแล้ว โชคดี ไปแล้ว ย้อนมาอย่างนี้มันก็ไม่โดนนะ เดชนะ อาบน้ำมนต์ใครอยากอาบน้ำมนต์ไปที่หน้าโบสถ์เลย เดี๋ยวอย่าเบียดมาที่มานี่ นี่มาเก็บเก้าอี้ตรงนี้ก่อนดิ ฤาษี ฤาษีเนี่ยเก็บเก้าอี้ตรงนี้ก่อนแล้ว โชคดีร่ำรวยดี ระวังนิดหนึ่งนะมันมีพื้นต่างระดับนะ ไปไม่ต้องกลัวจนนะ นี่มาเก็บฝั่งนี้สิฤาษีนี่ฝั่งนี้เลยเดี๋ยวไปเอาอะไร เดี๋ยวโดน ฤาษีนี่ เดี๋ยวให้โยมไปก่อนนะโชคดี หายไปไหนนาน
ครับผม
นะ
อ๋อครับผมอนุมนต์ครับ
นายก โยมมีนั้นด้วยนะ เดี๋ยวฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวก่อนที่อย่าเพิ่งเบียดตี ไม่ใช่ ก็จะเบียดทำไมแล้วล่ะนิดเดียว โชคดี มันต้องออกนั่นน่ะนู่นเอาตรงนั้นน่ะออก โยมมันจะได้เดินมานี่เก็บไม่ต้องเก้าอี้ไม่ค่อยเป็นอ่ะตั้งหลายเที่ยวนู่นน่ะขอบโน้นน่ะจะดีทีหลังน่ะขอบโน้นเดินมันจะได้เดินสะดวก อย่าเพิ่งเอาผ้าออกตีก็เอาเก้าอี้ออกก่อน มันเป็นทางเดินเข้าใจยังอ่ะ ไม่เป็น ไม่เวิร์กพอยต์สักที เอานี่สุขจันทร์นะโยมเรานั่นน่ะ คือสุขจันทร์นะ โยมลูกของพ่อ วัดแดง โชคดีมีลาภร่ำรวย โชคดีมีลาภร่ำรวยโชคดีมีลาภร่ำรวย โชคดีมีลาภร่ำรวย โชคดีมีลาภร่ำรวย มาใกล้หน่อย ไปใกล้มาโชคดีมีลาภร่ำรวย โชคดีมีลาภร่ำรวยขายอะไร อ๋อดี ดีมาก เอามา ยอมนุษย์ไปไหนมาหายไปหลายวัน โชคดีมีลาภร่ำรวย เอามาโชคดีมีลาภร่ำรวย โชคดีมีลาภร่ำรวยเอามา โชคดีมีลาภร่ำรวยเพื่อนยศ นี่แม่เหรอ โอ้ เป็นยศไป กี่คน
เสร็จแล้วมีโต๊ะหมู่บูชา
เอา
โต๊ะหมู่บูชา ไม่มีโต๊ะหมู่บูชาไม่มี
โชคดีมีลาภร่ำรวย โชคดีมีลาภร่ำรวย โชคดีมีลาภร่ำรวยเอานั่งตรงนี้คืนนี้ขายอะไร นะ
นะ
พนักงาน
เจริญพร
ดี
ไปกลับไป
พ่อไปดูว่ามีโยมอาบน้ำมนต์กี่คน ไม่ได้อะไรมา มอไซค์อ่ะ
เอ่อ
คุณมาใครครับคุณมาเจอหน้าโบสถ์ครับ
โชคดีร่ำรวย ตอนนี้สิ
ที่ น้ำมนต์หน้าพระโพธิ
ให้เขากลับที่เราเนี่ยนอน อันนี้ทำอะไร
เตรียมชุดมาไหม
อันนี้คืออะไร
โอ้ยมาดิ เพราะชุดต้องไปทิ้งแม่น้ำ
เราอยากให้มีพลังให้มีพลังนะ ไม่ทำอะไร อ๋อดีครับ โชคดีนะ ร้อยแล้วป่ะทั้งวัน อยากขายดี เรียกไปให้ ครับ โชคดีนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวรอให้มากลางวัน เราเข้าเทศต้อง โต ตอน
ได้ไหมได้เลขไหม ได้เลขไหมอ๋อยังไม่ได้จด <laughs> คิดว่ามองเห็นก่อนจด <laughs>
ว่าไงครับโชคดี
เดี๋ยวรอใกล้ๆก่อนนะ ใกล้เลขออกกันเลย
ใครเก็บไม้แล้ว โชคดีนะรวยไป โชคดี เอาอันนี้นี่มาเปลี่ยนถังแล้วเหลือเวลาชั่วโมงเดียว